สวัสดีครับรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่อง วันนี้ก็ต้องสวัสดีกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง เวียนวนมาหาข่าวป้าแต๋นลุงพลอีกสักครั้ง นะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น เมื่อหลายช่องหลายรายการไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีซึ่งเป็น ช่อง ทีวีหลักที่ติดตามข่าวน้องชมพู่ป้าแต๋นลุงพล เขาก็หยิบข่าวมาพูดอีกครั้ง เมื่อ มีดราม่าเกี่ยวกับของ เรื่องภายในครอบครัวเงินเงินทองทองของป้าแต๋นลุงพล นะครับแห่งบ้านกกอกของเรานี่เอง นั่นก็คือมีข่าวที่น้องของ ป้าแต๋น นะครับไปไลฟ์สดไปเอาถ่ายคลิปพ่อ ออกมาแฉว่าป้าแต๋นไม่ได้ให้เงินสองหมื่น แล้วก็มีคลิปของคุณแม่ของป้าแต๋นก็ออกมาพูดบอกว่าสงสัยให้แต่ชาติปางก่อน ตั้งแต่ชาติที่แล้ว นี่ก็เอามาถ่ายเมื่อเกิด เอาคลิปนี้มาเผยแพร่อมรินทร์ทีวีเขาก็ไปติดตามสอบถามทั้งฝ่ายลุงพล ป้าแต๋นนะครับแล้วก็ไปเอาคลิปของน้องชายของแม่น้องชมพู่ ออกมาเผยแพร่ แล้วก็มีช่อง ข่าวของแฟนข่าวนะครับซึ่งเป็นช่องที่เขาติดตามทำข่าวของลุงพลป้าแต๋นแล้วก็คดีน้องชมพู่อีกช่องหนึ่งเขาก็เอาคลิปออกมาเผยแพร่ นั่นก็เป็นคลิปบทสัมภาษณ์ เอ่อไม่ใช่บทสัมภาษณ์เป็นคลิปของป้าแต๋นออกมาร่ายยาว แล้วก็ ผมก็สังเกตดูว่า คำพูดของป้าแต๋นเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ไป ดูคอมเมนต์ของแฟนคลับทั้งสองฝ่ายมากนัก ว่าน้องนี่ไม่สมควรที่จะไปอ่านทุกคอมเมนต์อะไรมันไม่ดีก็น่าจะข้ามๆไปเสียบ้างไม่น่าจะหยิบยกขึ้นมาให้เป็นเป็นประเด็น แล้วก็ให้คนเข้ามายุ่งเหยิง วุ่นวายด่าทอคนในครอบครัวของตนเอง ป้าแต๋นก็พูดไปทั้งสะอื้นทั้งน้ำตาถ้าเราฟังจากเสียงนะครับน้ำตาเสียงสั่นเครือเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ หลังจากที่ป้าแต๋น ช่องแฟนข่าวเขาออกมาพูดแล้วเนี่ยป้าแต๋นก็ คนก็มาคอมเมนต์นะครับอย่างเช่นเขาบอกว่า พ่อแม่เราเคารพนะป้าลุงถ้าเป็นเรื่องเงินเรื่องทองคำว่าหยุดหยิบยื่นให้ ในเมื่อคนในครอบครัวใจร้ายกับเราก่อนเราควรทำมาหากินต่อไป เงินที่ได้มาเลี้ยงครอบครัวของป้าลุงแต่อย่าลืมดูแลปู่ย่าด้วย คนยืนเคียงข้างป้าลุงมาตลอดให้กำลังใจป้าลุงตลอดสู้ๆนั่นก็หมายความว่าถ้ามีเงินมีทองก็เห็นมีข่าวเฉพาะเกี่ยวกับ ฝ่ายแม่ของป้าแต๋นนะครับแต่ว่าฝ่ายปู่ย่าของนั่นก็คือพ่อของลุงพลเนี่ยเราลืมไปเราลืมไปหรือเปล่าเขาก็คอมเมนต์มาว่าอย่างนั้นนะครับญาติทางป้าแต๋นไม่มีใครรักครอบครัวป้าเลยรักคนที่เขาช่วยและดูแลป้าดีกว่าโดยเฉพาะหมอปลากับคุณพี่น้ำฟ้าถ้ามีสองท่านนี้ลุงคงเป็นแพะไปแล้วอันนี้ก็หมายถึงว่าลุงพลคงอาจจะโดนจับเป็นแพะไปเสียแล้วนั่นก็คือ เอ่อ เขาก็มาคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงนะครับ อีกคอมเมนต์นึงก็บอกจริงๆแล้วพ่อกับแม่ไม่พูดก็ได้นะไม่ใช่ อะไรเนี่ยนะครับเขาก็ใช้คำไม่ดีหน่อยไม่ใช่น้องชายของป้าแต๋นมาพูดพ่อกับแม่ก็มาตอกย้ำบอกว่าได้แค่ สองพัน ทั้งทั้งที่ป้าแต๋นเขาก็บอกว่าให้ไป หมื่นสองพัน แล้วก็ให้ไป สองพัน มันก็จะเป็น หมื่นสี่พัน แล้วก็ให้คราวอื่นๆอีกก็จะสักประมาณนั้นจำนวนเงินป้าแต๋นก็ไม่ได้ระบุว่าสักเท่าไหร่อีกสักหน่อยเดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับดูคลิปที่ฉบับเต็มแล้วก็เสียงเต็มทั้งจากอมรินทร์ทีวีทั้งจากแฟนข่าว นะครับที่เขาเอามาเสนอ เออผมให้ข้อคิดอย่างหนึ่งว่า โซเชียลเนี่ยมันก็ให้ทั้งคุณและประโยชน์ นะครับโซเชียลมันให้ทั้งคุณและประโยชน์นั่นก็คือคำว่า Facebook Facebook ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะเป็นเฟซสุข นั่นก็คือนำความสุขมาให้ ถ้า Facebook ทำไม่เป็นใช้ไม่เป็นมันก็จะกลายเป็นเฟซทุกข์ นั่นก็คือนำความทุกข์มาให้ YouTube นะครับ ถ้าเราใช้เป็นก็จะกลายเป็นยูสุข ยูสุขไอสุขนั่นก็คือคุณก็สุขฉันก็สุข แต่ถ้าเราใช้ไม่เป็นมันก็กลายเป็นยูทุกข์ยูก็ทุกข์ฉันก็ทุกข์เพราะฉะนั้นโซเชียลมันเป็นดาบสองคม เราจะใช้ให้มันเกิดประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์เราจะใช้เกิดโทษกับตนเองก็จะเกิดโทษ นะครับแล้วก็มีเรื่องของถ้าใครไปด่าครอบครัวของ เอ่อแม่น้องชมเอ่อของ ของตาชาญนะครับ เขาป้าแต่ลุงเอ๋ยน้าแต่ก็จะบอกว่าจะไปฟ้องร้องจะไปอะไรทำไมทำนองนี้ <coughs> หลายคนก็ไปคอมเมนต์เขาว่าบอกว่าอ้าวก็ไม่ใช่ตัวเองแล้วไปชักศึกเข้าบ้านเอาอะไรมาโพสต์มากมายในเรื่องของครอบครัว แล้วก็ด่ากันไปด่ากันมาระหว่างพี่กับน้อง มันก็เกิดจากตัวเองนั่นแหละหยุดโพสต์หยุดอะไรได้ไหมเขาก็ว่าอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือรายละเอียดของเรื่องของป้าแต๋นลุงพลเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคลิป รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคดีนี้แล้วก็ติดตามข่าวนี้กันอย่างกระชั้นชิดนะครับเราได้อะไรได้อุทาหรณ์อะไรจากเรื่องนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามขอให้ทุกท่านมั่งมีสีสุขอยู่ดีมีแห้งทุกท่านครับสวัสดีครับ
เพิ่งได้ดูคลิปเมื่อเช้านี้ ที่ น้องได้ปล่อยออกมา รู้สึก อยากจะบอกกับน้องว่า เอาจริงๆแล้ว เราไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องตอบ กับคอมเมนต์ ที่ คนที่เราไม่เคยรู้จักเลย ทุกคอมเมนต์ โดยเฉพาะในทางที่ เขาพูดไม่ดีกับครอบครัว คือเราจะตอบ ทุก อย่าง ที่เขาพูดให้กับครอบครัวไม่ได้ ไม่ได้ทุกคน ไม่รู้จะบอกกับน้องว่ายังไงในความรู้สึกของ ของพี่ หรือว่า ของลูกคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ อยู่มาได้ เพราะเราไม่จำเป็นต้องอ่านคอมเมนต์ที่ไม่ดี ที่ว่าให้เรา และไม่จำเป็นต้องไปตอบ ทุกคอมเมนต์ ที่ คิดไม่ดีกับเราหรือทำให้เราเสียความรู้สึกเสียใจเสียกำลังใจ ในวันนี้น้องได้เอา เอา คลิปพ่อกับแม่มาโพสต์ รู้สึกไม่ดีเพราะ ความจริงแล้วน้องต้อง คือควร ควรจะหาว่าไอ้ข้อมูลตรงที่เขาให้มาที่น้องได้รับรู้มาเนี่ยว่า ให้ตังให้อะไรพวกเนี้ย ควรจะหาดูก่อนว่ามาจากไหนมาจากพี่ไหม หรือมาจากคนอื่นไหม ก่อนที่จะน้องจะเอามาในในโลก ของโซเชียลโดยที่เอาพ่อเอาแม่เนี่ยมา มานั่ง พูดผ่านโซเชียล ในความคิดในตอนนี้ก็คือ เป็นห่วงพ่อกับแม่ ไม่ใช่จากพฤติกรรมของ ตัวป้าเอง แต่น่าจะเป็นพฤติกรรมของน้อง คือถ้าอยากพูดอะไรอยากแชร์อะไรหรืออะไรพวกนี้ เอาแค่ตัวเองได้ไหม พ่อแม่เนี่ยให้แกอยู่แบบ เงียบๆก็ได้ ถ้าถามว่าเขาว่าพ่อว่าแม่ ของเรา เพราะ ภาพที่น้องทำออกมา มันยิ่งทำให้พ่อแม่ดูไม่ดีในสายตาของคนข้างนอก ที่เอาความจริงไม่อยากออกมา พูดผ่าน ลักษณะแบบนี้ แต่เห็นว่าน้องติด ที่จะดูเรื่องแบบนี้ผ่าน ผ่านทางทางโทรศัพท์ทางอะไรนี้มากกว่าที่จะมา สอบถามกัน ตรงๆ ถ้าจะว่ากันเรื่องทำบุญบ้าน ไม่ได้เชิญพ่อแม่ หรือว่า เอาจริงๆป้าไม่ได้เชิญใครเลย ไม่ได้คือคนที่มาที่บ้าน จะเป็น พี่ฟ้าจะเป็นหมอปลาหรือจะเป็น เอฟ ซี คนอื่นๆ ไม่ได้เชิญ สักคน แต่ทุกคนเขามาด้วย ใจที่เขาอยากจะมา อยากให้น้องได้รู้ แล้วก็ คือคุยกับหลายคนป้า เชิญ ผู้เฒ่าผู้แก่อย่างยายบัตร อย่าง ยายสน ป้าให้ย่าอาชีเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ที่ไม่บอกพ่อกับแม่ คือเรารู้อยู่แล้วว่า พ่อแม่อยากมาอยู่แล้ว แต่ถ้ามา คือก่อนก่อนที่จะ เปลี่ยนใจไม่ไม่บอกพ่อกับแม่ให้มา คือ มันได้ยินอะไรที่รู้สึกว่าถ้ามาบ้านพี่คนนี้แล้ว จะ ทำให้พ่อแม่เวลากลับบ้านไปไม่สบายใจ ก็เลยเปลี่ยนใจ ไม่เชิญ แต่เตรียมความจริงเตรียมเสื้อไว้ให้ แม่ได้ใส่ แล้ว ซึ่งฝากผ่านย่าอาชีไป อยากให้น้อง คิดดีๆก่อนที่จะโพสต์จะไลฟ์อะไร
เฮ้ย
มื้อนั้นเจ้าไปหารถเกี่ยวข้าวแม่นบ่
เออ ไม่เอแล้วเอาไปเฮือแต่ทางอย่างพูน
เออ
ให้เขาก็ย่างน้ำท่ายน้ำท่าย
เออบัดนี้อั่น เฮอขาเอาเงินเฮอหลายเฮาเลย
สองพัน
สองพันขาเพิ่นเหรอ
ขาเผลอมันเอาเฮือพอซื้อๆก็ว่าพอจ้างรถฉี่เข้า
เออเฮอสองพัน
เออ
เออมีแม่นสองหมื่นแม่นบ่
มีแม่น
เออเออ
สองหมื่นตายใช่เลย
ไปแล้วครับตาชาญไปแล้วครับ ครับ คุณยายสมควรได้สองหมื่นจริงไหม
บ่ได้จักบาท
ได้ก็ดีใช่ไหม
บ่ได้จักบาทเลย
ไม่ได้จากบาทเลยนี่ เห็น เอฟ ซี ว่าให้ให้คุณยายให้คุณยายสองหมื่นป้าแต๋นเอาเงินให้คุณยายสองหมื่นไม่จริงนะใช่ไหม
เออคงจะให้แต่ชาติก่อนมั้ง
หันกล้องมานี่บ้าง
ครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับบอกว่าให้ครั้งละพันให้เรื่อยๆถ้ามีโอกาสให้ค่าปุ๋ย สองพัน นะครับให้ค่าปุ๋ย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับครั้งล่าสุด ยี่สิบสี่ ตุลาคม หกสาม นี่ก็เป็นคำพูดของ ป้าแต๋นนะครับข้อมูลจากอมรินทร์ทีวีครับ ต่อไปนี้ก็เป็นคลิปของอมรินทร์ทีวีที่เขาไปสัมภาษณ์ ป้าแต๋นกับลุงพลถึงกรณีดังกล่าวเราก็มาฟังดูครับว่าป้าแต๋นกับลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรครับเชิญครับ
ขยันปล่อยก็ให้เขาปล่อยไปเลยอะไรไม่กลัวหรอกค่ะเพราะว่า มันไม่ไม่น่ามีอะไรนะ ถ้ากรณีว่าให้จะให้ตังค์พ่อแม่จริงไหมนะก็ป้าป้าให้จริงค่ะป้าให้จริงแต่ว่าไม่ใช่จำนวนที่ ที่เป็นข่าวกันออกมาเนาะป้าเคยให้ให้พ่อประมาณว่าก็คือเคยให้เป็นค่าปุ๋ยค่าปุ๋ยประมาณหมื่นสองครั้งแรกก่อนไปชัยภูมิเมื่อกี้เนี้ย ป้าก็สั่งไว้กับพ่อแหละว่าจะไปร่วมกฐินด้วยป้าก็เลยให้ให้พ่อไปละสองพันปกติก็จะให้บ้างก็ให้บ้างก็แต่จะไม่บ่อยเพราะว่าคือเข้าไปก็จะยาก เวลาป้าจะผ่านย่าชีส่วนใหญ่
ตาชาญนะครับตาชาญลาโพเนี่ยพ่อผมนี่แหละครับทำไมไม่ไป งานขึ้นบ้านใหม่เห็นคุณ ท่านทั้งหลาย โพสต์ด่าพ่อผมเนี่ยครับวันนั้นพ่อบอกว่าอะไร ถ้าลูก มาบอกให้ไปมาหาเขาเรียกว่ามาหาภาษาอีสานบ้านเฮาเกิดมามาหามาเรามาเราพอเราแม่ไปขึ้นบ้านใหม่ แต่แกไปหาใครป้าแต๋นน่ะ ป้าแต๋นไปหาใครอ่ะป้าแต๋นไปหาโน่นครับใครก็ไม่รู้ไม่ใช่พ่อใช่แม่เขาใช่ไหม ใครที่ติดตามข่าว แล้วเข้าใจเข้าใจครอบครัวผมผิดนะ โพสต์ด่าผมอย่าให้ผมเห็นนะโพสต์ด่าครอบครัวผมเนี่ยครับ
ไม่ได้ไปชวนตากับยายมาค่ะขึ้นบ้านใหม่เพราะว่าแต่ความจริงตั้งใจว่าจะไปชวนแกแต่คราวนี้ลุงบอกว่า ถ้าตากับยายมาแล้วมามาได้แกมาพวกแกอยากมาอยู่แต่ถ้ากลับไปแล้ว ความรู้สึกมันจะแบบ กับกับลูกคนอื่นมันจะจะไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วเลยตัดสินใจว่าถ้าแกมาแล้วบางทีกลับไปแล้วไม่สบายใจ เราไม่ให้แกมาก็ได้แต่เรารู้ว่า แกรู้สึกดีกับเราตลอดเวลาอยู่แล้วอาชีพเหมือนกันว่าเหมาะไหมเราควรไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ครับขอสรุปต่อไทยสักนิดนะครับถ้าเราจะดูมันก็จะมีอยู่สองประเด็นหลักๆนั่นก็คือประเด็นเรื่องเงินแล้วก็ประเด็นขึ้นบ้านใหม่ ประเด็นเรื่องเงินนี่ป้าแต๋นก็บอกว่าทยอยให้ให้เรื่อยๆ นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาของลูกเขาอาจจะไม่มีเงินก้อนใหญ่ไป วางให้ทีละ สองหมื่น อาจจะเข้าใจผิดกันไม่ได้นับไม่ได้จดไม่ได้บันทึกไม่ได้รวบรวมเอาไว้นะครับฝ่ายนี้ก็อาจจะรวบรวมแล้วก็อาจจะประมาณนั้นโดยประมาณนะครับแต่ก้อนโตๆก็คือ หมื่นสองพัน แล้วก็ สองพัน แล้วก็ หนึ่งพัน ที่มองเห็น เอ่ออีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นของเรื่องขึ้นบ้านใหม่นี่ก็คือทำไมไม่ เชิญพ่อเชิญแม่ไปซึ่งโดยหลักของคนอีสานบ้านเรานี่จะขึ้นบ้านใหม่แล้วจะต้องเชิญพ่อเชิญแม่ไปเพราะพ่อแม่เป็นบุคคลที่หาได้ยากเป็นบุคคลคนเดียวที่หาซื้อในตลาดอะไรไม่ได้ป้าแต๋นลุงพลทำไมไม่ไปเชิญทำไมถึงเชิญคนอื่นซึ่งป้าแต๋นลุงพลก็บอกว่าไม่ได้เชิญแต่เขามาเองถ้ามาแล้วพ่อแม่ มาแล้วมีความลำบากป้าก็ไม่อยากจะเชิญมานี่ก็คือบทสรุปครับ สั้นๆเพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ